สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่อง Creed ภาค สาม ไม่ใช่เรื่อง ไอแม็กซ์ เรื่อง Creed นี่ครับ Creed ภาค สาม ภาคที่ หนึ่ง กับภาคที่ สอง นั้นไม่ได้เข้าโรงในเมืองไทยนะครับ ก็แปลกเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ได้เข้าทั้งๆที่หนังก็มีคะแนนสูงแล้วก็เป็นหนังทำเงินด้วย แต่อาจจะเป็นยุคนั้นยุคปี สองพันสิบห้า ที่ภาคแรกเข้า คนไทยไม่ค่อยจะดูหนังที่นำแสดงโดยนักแสดงผิวสีหรือผิวสีดำเท่าไหร่นะครับ ก็มีไม่ค่อยมีหนังที่ประสบความสำเร็จ จะมาประสบความสำเร็จเอาก็เรื่องแรกก็คือ Black Panther นั่นแหละที่ดำทั้งเรื่องแล้วก็ทำเงินสูงหลายร้อยล้านบาทในประเทศไทย แล้วคนนี้ก็เป็นคนที่แสดงใน Black Panther ด้วย นอกจากแสดงใน Black Panther แสดงทั้งสองทั้งสองภาคนะครับเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของทีชัลล่า ผู้กำกับ Black Panther ก็คือคนกำกับเรื่องนี้ในภาคแรก แต่ว่าตอนนั้นกระแสครีดเนี่ยยังไม่ดังในบ้านเรา เขาก็เลยไม่เอาเขามาหรือยังไงก็ไม่รู้ จัดมันเป็นของค่าย ยู เอ แต่ว่าในประเทศไทยจัดจำหน่ายโดย Warner นะครับ Warner เนี่ยไม่ได้เอาหนังเข้าประเทศไทยทุกเรื่อง บางเรื่องเขาก็ไปใน เอช บี โอ Max อะไรพันนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะคุยกันพี่โอก็ต้องขอขอบคุณ Major Cineplex สำหรับบัตรชมภาพยนตร์รอบสื่อในวันก่อนที่จะฉายเรื่องนี้จริงก็คือในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนะครับ ดูที่ ไอแม็กซ์ Laser สยามพารากอน โอ้โห ระบบเสียงยิ่งใหญ่ตระการตาบอกว่าเต็มตาเต็มใจมาก เต็มจอมาก และหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าใช้ฟิล์ม ไอแม็กซ์ เพื่อการถ่ายทำ เพราะฉะนั้นพี่โอพูดถึงเรื่องนี้ พี่โอก็จะรีวิวถึงการได้มีประสบการณ์ชมในโรง ไอแม็กซ์ เป็นหลักนะครับ ได้ข่าวว่าได้ข่าวจากน้องที่เขาดูเครือ เอส เอฟ ประจำเขาบอกว่าเรื่องนี้ฉายแบบจำกัดโรง ฉายเฉพาะโรงที่มีระบบพิเศษ พี่โอก็ไม่แน่ใจว่าในเครือเมเจอร์ได้ฉายครบถ้วนหรือเปล่านะครับ ดูในโปรแกรมของโรงใกล้บ้านเนี่ย พี่โอดูปรมนาดเขาฉายในโรง จี แอล เอส ซึ่งเป็นโรงที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาโรงปกติทั้งหมด แล้วก็เป็นระบบเสียงดีที่สุดในระบบปกติทั้งหมด ก็น่าเสียดาย <laughs> เพราะวันนี้พี่โอไปดูเรื่องนี้พี่โอก็เลยไม่ได้ดูขุนพันธ์ในโรงใหญ่ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ขุนพันธ์ก็ย้ายไปโรงเล็ก แล้วเขาเอาโรงอันเรื่องนี้ขึ้นโรงใหญ่แทนนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนังถ่ายทำด้วยระบบฟิล์ม ไอแม็กซ์ ซึ่งมันเป็นจอขนาดใหญ่ แล้วก็ภาพคมชัดเสียงแจ๋ว อะไรประมาณนี้ หนังเรื่องนี้ก็เลยอาจจะต้องฉายจำกัดโรงไม่สามารถอยู่ในโรงเล็กๆได้ หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ตรวจสอบโปรแกรมฉายเอาตั้งแต่วันที่หนังเข้าแล้วกัน หนังเข้าประเทศไทยวันที่ สอง มีนาคมครับ เรื่องนี้นอกจากคนจะรอดูมาก เนี่ยพี่โอต้องขอบอกสำหรับท่านที่กำลังจะชมคลิปรีวิวนี้ก่อนว่าเรื่องนี้อยู่ในหมวดชีวิตและหมวดกีฬานะครับ หนังที่อยู่ในหมวดกีฬานั้นคนดูเนี่ยจะไม่ใช่แค่คนที่ดูหนังปกติธรรมดาอย่างพวกเราทั่วไป คนที่ดูกีฬาแต่ละประเภทเขาก็จะมาดูหนังกีฬาประเภทที่เขาชอบด้วย อย่างเช่นคนดูมวยที่ไม่ค่อยได้ดูหนัง เขาก็รู้ว่าหนังเรื่องนี้ชกกันมันเขาก็อาจจะเข้ามาดูด้วย เขาก็อาจจะเข้ามาฟังรีวิว เพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าคลิปนี้จะรีวิวจะพูดในฐานะคนดูหนังเท่านั้นนะครับ ไม่ได้พูดในฐานะคนเชียร์มวย คนชื่นชอบมวย เพราะว่าตัวพี่โอเองเนี่ย นอกจากจะไม่ได้เล่นกีฬาแล้วกีฬาประเภทที่พี่โอไม่ชอบที่สุดไม่ดูที่สุดก็คือกีฬาที่ใช้กำลังทำร้ายกันอย่างมวยนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นใครที่ดูมวยแล้วหวังว่าพี่โอจะมาพูดว่าโอ้โหชกกันมันหยดอะไรประมาณนั้น ก็ต้องผิดหวังไปเขา <laughs> เชิญเชิญไปชมช่องอื่นที่เขาถนัดมวยนะครับ พี่โอไม่ไม่นิยมความรุนแรง แต่ถ้าถามว่าฉากชกมวยนะมันสนุกไหม มันสนุกมาก แต่พี่โอก็รู้นะว่ามันคือการแสดง แต่คนที่ดูหนังกีฬาเนี่ยเขาจะดูกีฬาไม่เป็นไม่เป็นการแสดงไงเขาจะดูกีฬาเป็น กีฬาเขาจะดูกีฬาเหมือนกีฬาจริงๆ อย่างเหมือนเราดูหนังแข่งรถแหละ เราก็ดูเหมือนเขาแข่งรถกันจริงๆ ทั้งๆที่มันเป็นการแสดงเป็นมุมกล้องเป็นอะไรพวกนี้ แต่เรื่องนี้เขาบอกยืนยันว่าสาเหตุที่เขาใช้ระบบ ไอแม็กซ์ ก็เพราะว่าเขาต้องการให้คนเห็นการชกมวยการกีฬาชนิดนี้ชัดเจนจริงๆ ในรุ่นของเขาก็คือรุ่น Heavyweight ก็คือเป็นรุ่นที่หนักที่สุดนะครับ นักชกที่เก่งที่สุดในระดับแชมป์มันเป็นการแสดงนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริงนะ แต่ว่า เขาถ่ายให้เห็นว่ามันเหมือนเป็นความจริง คนดูถ้าเป็นระบบ ไอแม็กซ์ เนี่ยจะเห็นภาพทั้งสนามอย่างชัดเจนจะโฟกัสไปที่หน้าตาคนดูได้ ถ้าดูตัวนักกีฬานี่จะเห็นเหงื่อเห็นกล้ามเนื้อกระเพื่อม เห็นเวลาถูกชกแล้วปุ๊บโอ้โหแบบเหมือนเหมือนเหมือนเราจะตื่นเต้นแบบว่าตับไตไส้พุงย้วยตามไปด้วยนะครับ มีแบบว่าเลือดมี เหงื่อมีโอ้โหถ้ามีกลิ่นได้ถ้าเป็น โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะคงจะโหดน่าดูความรู้สึกเราคงสยดสยองกว่านี้ แต่หนังมันทำด้วยฟิล์ม ไอแม็กซ์ ตอนแรกพี่โอก็กลัวเหมือนกัน เพราะว่าเขาบอกว่าอยากจะให้เห็นทุกรูขุมขนเลย พี่โอก็กลัวว่าถ้าเห็นขนาดนั้นเนี่ยเราคนไม่ชอบความรุนแรงเนี่ยเราจะรับ สถานการณ์แบบนั้นได้หรือเปล่า แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ หนังเรื่องนี้มีความเป็นหนังมากกว่ามีความเป็นกีฬานะครับ ก็คือเดินเจริญรอยตาม Rocky ถ้าจำได้ พี่โอบอกไม่ไม่รู้ว่ามีคุณผู้ชมจะรู้หรือไม่ น่าจะรู้แหละว่าหนังเรื่องนี้อยู่ในจักรวาลเดียวกับ Rocky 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 ก็คือซิลเวสเตอร์ สตอลโลนเขาเป็นคนเขียนบทเองตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก Rocky ภาคแรกคือภาคที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก แปดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ จนถึงทุกวันนี้ใน ไอ เอ็ม ดี บี คะแนนก็ยังไม่ลดลงต่ำกว่า แปด เลย แล้วก็ทำเงินไปถึงร้อยกว่าล้านหนังสมัย ห้าสิบ ปีเกือบ ห้าสิบ ปีที่แล้วทำเงินร้อยกว่าล้าน เทียบกับหนัง แปด ปีที่แล้วทำเงินร้อยกว่าล้านเนี่ย มันผิดกันลิบเลยนะ แสดงว่าคุณค่าของ Rocky เนี่ยยังคงไม่เสื่อมคลายและยังคงขลังมากกว่า Creed Creed นี่ก็คือต่อยอดความสำเร็จของ Rocky ในจักรวาลเดียวกันก็คือหลังจากที่ Rocky สูงวัยแล้วนะครับ ในภาคแรกภาคสองซิลเวสเตอร์ก็ยังมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับ Creed อยู่ ความสัมพันธ์ของ Rocky กับ Creed ก็คือเจ้าของค่าย Creed เนี่ยเจ้าของโรงยิมเขา เขาเป็นเขาเป็นคู่ชก เป็นเป็นคู่ต่อสู้กัน แล้วคนนี้เป็นลูก เอารับมาเลี้ยงเป็นลูกชาย แล้ว Rocky หลังจากที่ ไม่ได้ชกมวยแล้วก็มาเป็นเทรนเนอร์ให้ แต่ภาคนี้ซิลเวสเตอร์ประกาศว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับหนังเรื่องนี้แล้ว เพราะว่า หนังเรื่องนี้เขียนบทออกในโทน dark ก็คือใช้ชีวิตอยู่ในโลกมืด มีเรื่องเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม อาชญากรอะไรเนี่ยเขาไม่อยากยุ่ง แต่ก็ยังปรากฏว่ามีชื่ออยู่เป็นโปรดิวเซอร์อยู่นะครับ พี่โอ จะคุยเต็มจะคุยเล่นๆว่าเนี่ยเป็นการหวนคืนสู่เหย้ามาเวล รวม Marvel United ประมาณนี้ก็คือนี่ก็เป็นคิวมองเกอร์จากเรื่อง Black Panther คนเขียนบทโปรดิวเซอร์อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้กำกับภาคแรกก็ยังคงเขียนบทให้ภาคนี้อยู่ร่วมกับไมเคิลบีจอร์แดนอันนี้ไมเคิลบีจอร์แดนกำกับครั้งแรกนะ และทั้งสองคนนี้ก็มาจาก Black Panther ทั้งสองภาคเช่นเดียวกัน แล้วยังไม่พอตัวละครใหญ่อีกตัวหนึ่งที่เป็นคู่ชกสำคัญนั่นก็คือโจนาธานเมเจอร์ครับ แคงก็คือคู่ชกในภาคนี้นั่นเอง เราจะได้เจอคิวมองเกอร์ปะทะแคงแคงติดอยู่ในตามเนื้อเรื่องก็ติดอยู่ในมิติควอนตัมสิบแปดปีนะครับในในเรื่องคือติดคุกสิบแปดปีแล้วก็ออกมาบอกว่าเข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 าบอกว่าเขาเก่งมาตลอดเคลมมาตลอดนี่พี่โอไม่ spoil เกินตัวอย่างนะแล้วเขามาทวงทุกสิ่งทุกอย่างคืนแล้วก็เป็นคนแบบว่าใจร้ายเป็นคน อันธพาลน่ะประมาณนั้นจนในที่สุดเทสซาทอมสันก็คือภรรยาก็คือวาลคิรีในเรื่องทอ ก็ แหมวนเวียนกันอยู่แต่ มาเวลเนี่ยเนาะ ก็บอกว่างั้นก็สู้เถอะที่จริงเธอบทของเธอก็มีแค่นี้นะไม่มีอะไรมากแต่ลูกลูกสาวน่ารักนะครับพี่โอชอบมากบทบทลูกน่ารัก การที่ได้ถ่ายใช้ฟิล์ม ไอแม็กซ์ เนี่ยแล้วก็ให้คนเห็นรายละเอียดของ ไอแม็กซ์ ตอนแรกพี่โอก็ว่านะเพราะว่าหนัง ไอแม็กซ์ เหมาะกับหนังพวกแอคชั่นเหมาะกับหนังสงครามเหมาะกับหนังที่มี แฟนตาซีอะไรใหญ่โตมากกว่าแต่ในหนังกีฬาชกมวยปกติก็ไม่เคยเจอก็มีหนังเรื่องโนบแหละที่ เป็นทิววิวป่าเขาธรรมดาใช้ ไอแม็กซ์ แต่ยังโนบมันยังเป็นหนังแฟนตาซีนะครับคือมีมนุษย์ต่างดาวหรือสัตว์ประหลาดด้วยเรื่องนี้มันก็มีฉากบางฉากเป็นแฟนตาซีที่เหมาะกับ ไอแม็กซ์ ด้วยเช่นกันก็คือในขณะที่ชกมวยเนี่ยก็นักนักกีฬาทั้งสองคนก็จินตนาการถึงสถานที่ชกที่มันเป็น มันไม่ใช่สนามมวยในขณะที่เขาอยู่มันเหมือนเป็นจินตนาการแฟนตาซีก็ไปดูในโรงเอาเองพี่โอไม่ spoil มากส่วนการที่จุดขายใช้จุดขาย ไอแม็กซ์ เป็นหลักเพื่อให้คนมาดื่มด่ำกับภาพเพลงเสียงดนตรีประกอบดีมากดนตรีเอฟเฟกต์อะไรดีมากนะครับแล้วก็ภรรยาเขาเป็นนักร้องเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเพลงเพราะมีทั้งเพลงป๊อปเพลงฮิปฮอป ตามตามสไตล์หนังคนดำอะนะ พี่โอพูดนี่ไม่ได้เป็นการเหยียดผิวนะครับเพราะว่าพี่โอไม่อยากใช้คำว่าคนผิวสีเพราะคนผิวสีจริงๆแล้วมันเหยียดกว่านะผิวสีหมายถึงสีทุกอย่างอย่างเรานี่ก็คือผิวสีถ้าพูดไปแล้วผิวสีมันสีอะไรก็ได้ไงก็ดำก็ดำไปเลยถ้าเราไม่ได้พูดด้วยความเหยียดมันก็ไม่ผิดอะไรนะครับคะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้สูงทั้งนักวิจารณ์และประชาชนสูงที่เจ็ดกว่าส่วนในเว็บมะเขือนั้นประชาชนยังไม่มาเพราะว่าหนังยังไม่เข้า ได้จากนักวิจารณ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมาก ครับสำหรับพี่โอก็ให้เรื่องนี้ไปแปดเต็มสิบ เพราะภาพ อันน่าพึงพอใจระบบอันน่าพึงพอใจของ ไอแม็กซ์ แต่สาเหตุที่ให้ไม่เต็มก็คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังสั้นที่สุดในตระกูล Rocky Creed นะครับ Rocky มีทั้งหมดกี่ภาค แปด เอ้ย หก อันนี้ เจ็ด แปด เก้า แล้วถ้านับต่อเนื่องจักรวาลเดียวกันอันนี้ก็เป็นภาคที่เก้าแล้วและเป็นภาคแรกที่ซิลเวสเตอร์ไม่ปรากฏตัวแต่ก็มีชื่อในเรื่องนะครับก็ไปดูกันได้หนังเข้าแล้วตั้งแต่ ตอนที่โพสต์เนี่ยหนังก็เข้าแล้วล่ะครับก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันในคลิปต่างๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ